เอาสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ FC ครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนะครับ โอ้ ยังไงเถอะครูบาเอ้ย เอาคลิปนี้อยู่กับเจ้าเวทม่วงครับ วู้ย ทางอื่นไงซ้ำทางอุบลบ่พี่น้องเอ้ย ล่มก็ล่ม ไงก็ไงบาดนี่ ว่าบ่เป็นละ เอา มุมกล้องก็อาจสิได้มุมเดียวแหละครับพี่น้องเอ้ย ถ้าไปอยู่มุมอื่นนั่นรับรองว่าผงชูรสเข้าเต็มคุ้มปากแน่นอน โอ้ ขี้หินแห่ก็คักเว้ย โอ้ย โอ้ย มันก็โพด เอา เจาะดินมาหัวหน้า ดินกะแก่นไงกะไงว่า หลับตาดันว่าซั่น มันสิเก่งหามแต่คน แบบนี้ต้องใส่แว่นใส่เวินนะครับพี่น้องเอ้ย บ่ใส่บ่ได้ครับ อันตรายอยู่เด้ บอกเพิ่นอยู่ว่าหาแว่นมาใส่เด้อว่า เขามาบ่เห็นหุง เขาว่าจูงไปขี่เด้เนาะ โอ้ เอ้า โอ้ย มันแรงแท้วะ โอ้ หอบมาแล้วล้น เอา เอา ว้าว มอไซค์กวยจัมโบ้ เอาบูกันต่อครับ โอ้ยบังหันมอไซค์กวยจัมโบ้ลงวัน อ้าวคนนี้เล่นกกไม้ละบัด หักงานเอาไปยัน <laughs> ต่อสวยยาวๆบ่เพื่อดึง อ้าวต่อต้อมสิไปอยู่ซอย โอ้มันแหงล่มเนาะ เอา โอ้โซ่ใหม่เลยตัวนี้วะ สองหนุ่มจอมพลัง แน่ โซ่หลุดเหรอ โอ้ แบบบ่ต้องใส่เลื่อยต้น เอาออกเลยพี่น้องออกเลย เอาออกไปทีละงาละงา โอ้ไงแห้งครับ พี่ยังต้นมัก ย่างแข็งไว้ดินแถวนี้ โอ้ยมันสู่ลมมาได้ที่พอมันโตลม รถปีนท้องเสยไป ตามบอกไหมอาจารย์
ผู้ใดให้เจ้าถ่าย
ห่วย เขาบ่ได้ให้ขอกันเด้อบ่ได้มาถ่ายคนได้มาถ่ายรถ
โอ้ยซื้อมาถ่ายผู้เดียวแล้วบ่ได้ซื้อให้ผู้อื่นมาถ่ายนำเลย
อ๋อ แต่มาซ่ากว่านี้อีก มาซ่ากว่านี้อีก10 นาทีมันยังแต่เงามัน เดี๋ยวคือว่าดันแต่ลำบุญลบมาสั่นจะบ่ไงเลยเจ้าของ บ่คิดว่าอันนี้ เออ
นี่บ่ได้ยินแต่เสียงลม
ฮะบ่มันบ่เข้าเด้
เจ้าอยู่เขา
อ๋อของเจ้ามันก็สวัสดีเนาะครับมันก็เข้า โอ้ยของซุ่มข่อยมันบ่เข้าเสียงลมมัน เข้าอยู่แต่ว่ามันก็บ่ได้แบบว่าหงำจนน่าเกลียดเด้ มันตัดเองมัน
แม่นบ่
เออเสียงแทรกซ้อนแบบเสียงสวดๆสาดๆแล้วก็ตัดไป สิบ่ได้อันขุดหลุมกินข้าวบ่อาจารย์ล่มปาน
ไปกินได้แล้วเขาก็ได้ ไปลงไปลง
โอ้ ซิ่วนาพ่อใหญ่ยังฟงออก น็อตพลาสติกเนาะ น็อตมันมี3ตัวมันขาดไปแล้วตัวหนึ่ง เหี่ยไว้เลยบาท สิได้หาเงาไผ่แล้วขัดไปเมื่อโอ้ยนี่สายพอดีพอสายไฟ โอ้ยเขาล่างจนแล้วจนเลี้ยงปูเหรอ ไปเท้าแต่เงินหลด
เอาเงินไปให้5,000ก็สิเอาเงินนะครับ50,000ลบบาทนะ
โอ้ คือ
เงิน5,000ไปเก็บค่าเอาเงิน5,000ไปแลกเงิน
เอาว่ากันไหมคลิปหน้าครับ